ทำ top ไม่รู้ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ top แล้วนะครับว่า มันทำเยอะเกินนะครับคลิปผมประมาณสี่ร้อยกว่าคลิปนะครับทำไปโดยที่ ใช้คำว่า top เนี่ยเกือบร้อยคลิปเลยนะ โอ้โหนะครับผมวันนี้นะครับผมผมก็จะมา top อีกแล้ว เช่นเคยนะครับวันนี้ผมคิดออกไง วันไหนผมคิดไม่ออกเนี่ยไม่มี top นะครับเรื่องของการเติมการอะไรเนี่ยใครจะไปเติมนะไปเติมได้นะครับผมเดี๋ยวเป็นคลิปของการเติมเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำให้รับชมแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีคลิปเติมนะครับแต่ว่า ช่วงนี้ เป็นเอา top ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า เออเก็บเงินอยู่ โอเคนะครับวันนี้นะครับ top เพชรในตมนะครับ top สิบเลยนะครับผมขอเป็นเม็ดส้มนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือสิบอันดับนะครับนักเตะ OVR ไม่เกินเก้าสิบเอ็ด ได้เล่นแล้วโคตรโกงเม็ดส้ม Overall เก้าสิบเอ็ด ที่ไม่เกินนี้ก็คืออธิบายให้ฟังก่อนนะครับก็คือ ไม่รวมของการตีบวกนะครับอาจจะตีบวกขึ้นประมาณเก้าสิบสองอาจตีบวกขึ้นประมาณเก้าสิบสี่อันนี้ก็ไม่นับนะครับอันนี้จะนับแค่ว่า ตัวแรกที่เริ่มก็คือ สมมุติอีซักแปดสิบเจ็ดก็คือแปดสิบเจ็ดนะครับผมนี่ก็คือ ไม่เกินเก้าสิบเอ็ดที่แนะนำนะครับ ไปดูนะว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม ไปติดตามทุกช่องทางครับผม วันนี้นะครับผมมีร้านเติมเกม fc mobile ราคาถูกมาแนะนำนะครับร้าน Elastic Shop เลยครับบริการเติมเกมมือถือออนไลน์นะครับราคาถูกนะครับเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับใครสนใจก็มาจัดกันที่ร้าน Elastic Shop ได้เลยนะครับรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายถูกกว่าเติมเอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแอดมินบริการดีมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับมาเติมที่ร้าน Elastic Shop ได้เลยนะครับติดต่อสอบถามได้ทาง เอส ไลน์ Elastic Shop นะครับหรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับผมไปจัดกันเยอะๆนะโอเคนะครับ มาเริ่มตัวแรกนะครับผม ก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อช่วงคลิป คลิปต้นนะครับนั่นก็คืออีซักนั่นเองนะครับผม เม็ดส้มมาแล้วเป็น overall เก้าสิบสองนะครับโคตรเก่งนะครับหาช่องดีมากๆสำหรับอีซัก หลายๆคน confirm ได้เลยนะครับผมเรื่องของการยิงความเร็วนะครับครบเครื่องจบที่ตัวเดียวนะครับหลายคน confirm มาแล้วนะครับ ว่าอีซักคือโนหนึ่งในเพชรในตมแน่นอนนะครับผม และสำหรับใครที่อยากใช้อีซักก็ไปซื้อตามได้ครับตอนนี้ราคาไม่เยอะนะครับประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม นะครับผม มาดูอันดับที่สองครับอันดับที่สองเนี่ยขอแนะนำเป็นเปเล่แปดสิบเก้าเม็ดส้มคือเก้าสิบสี่นะครับผมโคตรดีโคตรสุดโคตรโกงเลยตัวเนี้ยเอาจริงนะครับเป็นเปเล่ที่ เก่ง นะเอาจริงนะถ้าใครได้ลองใช้จริงๆแล้วเก่งมากๆนะครับผมมาดูตัวที่สามนะครับนั่นก็คือ ST นะครับแต่ เป็นตัวที่ อ่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นคนใช้กันนะครับ ก็จะเห็นคนใช้กันพวกที่เป็นสายฟรีหรือสายที่เริ่มเกมมาใหม่นะครับ นั่นก็คือ Openda นั่นเองนะครับผมดีกรีคือความเร็วอยู่แล้วนะครับสำหรับ Openda ที่งบน้อยขนาดนี้นะครับผม overall ของเขาเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับ และตีบวกมาเนี่ยเป็นเม็ดส้มเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับผม ก็ถ้าอยากใครอยากจะลองใช้ Openda เนี่ยก็ลองไปใช้ดูได้นะครับผม มาดูครับอันดับต่อไปนะครับนั่นก็คือ ST กองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับนั่นก็คือเดียโก้โจตานั่นเองนะครับผมจากลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับหาช่องดีมงได้โคตรเพชรของลิเวอร์พูลเลยนะครับตัวนี้ overall เก้าสิบนะครับเป็นกรอบทองนะครับ ออเม็ดส้ม เก้าสิบห้า นะครับผมถ้าใครอยากไปใช้ก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับเดียโก้โจตานะครับผมแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ มาครับ ST อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นกรอบทองเช่นกันนะครับนั่นก็คือวิกรอบทองไหมวะ เออวินิซิอุสจูเนียร์นะครับใครจะวิ่งตามทันน่ะถ้าเม็ดส้มนะครับผม overall ของเขาปัจจุบัน เก้าสิบ นะครับถ้าเม็ดส้ม เก้าสิบห้า นะครับลองมาใช้ดูนะครับเร็วคล่อง skill เนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะเยอะอยู่แล้ว ตัวต่อไปนะครับผม ST ตาเลมี่นะครับเก้าสิบเอ็ดนะครับ overall เก้าสิบเอ็ดนะครับถ้าเป็น เอ่อ เม็ดส้มอยู่ที่อยู่ที่เก้าสิบหกนะครับผมครบเครื่องเหมือนกันนะครับเจอทีมที่ไม่แข็งเนี่ยบอกเลยว่า โดนตาเลมี่เนี่ยยำแน่ๆนะครับบอกเลยว่าตาเลมี่เป็นตัวที่ บั๊กอีกตัวหนึ่งในเกม เอฟ ซี เลยก็ว่าได้นะครับผม ST ตัวต่อไปนะครับโอซิเมนนะครับเก้าสิบเอ็ดนะครับผม ตีบวกเมโซมาเป็นเก้าสิบหกนะครับแล้วก็เร็วแถมแข็งด้วยนะครับมงดีด้วยนะครับหาช่องดีค่อนข้างที่จะหาช่องดีแต่ว่า เวลาผมเล่นอ่ะมันไม่เข้ามือสักเท่าไหร่นะครับสำหรับโอซิมเพนนะครับผมผมเลยแบบ ไม่ได้ชอบใช้สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ตอนนี้ผมใช้ฟอร์รันเนี่ยถ้าใครอยากไปลองใช้ฟอร์รันก็ลองไปใช้ฟอร์รันได้นะครับผม ตัวต่อไปนะครับผม top เจ็ดแล้วนะครับนั่นก็คือเคลิยานเอ็มบัปเป้นะครับเก้าสิบเอ็ดนะครับผม ตีบวกมาเป็นเม็ดส้มก็เป็นเก้าสิบหกนะครับเร็วคล่องใครจะหยุดเขาไหวอ่ะบอกเลยอ่ะแค่เนี้ยกองหลังเนี่ยแบบ กุมขมับแบบนี้เลยอ่ะ นะครับผมเคลิยานเอ็มบัปเป้นะครับความเร็วเหนือเหนืออยู่แล้วนะครับผม แต่สองตัวนี้ที่ผมจะแนะนำต่อไปนี่ก็คือแบบ เขาเรียกว่าปวดหัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับกองหลังนะครับผม มานะครับตัวแรกนะครับ LW นะครับนั่นก็คือราฟาเอลเลอานั่นเองนะครับผมเก้าสิบเอ็ดนะครับเม็ดส้มเก้าสิบหกนะครับแล้วก็เร็วกระชากหายแน่นอนถ้าใครได้ลองใช้นะครับผมสำหรับเลอาเนี่ย บางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบนะ ผมคิดว่าบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่ามันตัวใหญ่เกินไปแล้วแบบมันไม่ได้คล่องอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าความคิดของผมเนี่ยก็ถือว่ามันไปกับบอลได้ดีเหมือนกันนะครับแบบ ลูกยากๆมันก็ไปได้อะถือว่าพิ้วอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเลเอานะครับผม และ ตัวสุดท้าย ขออนุญาตนะฮะ นั่นก็คือ LW หลุยดีอาร์นั่นเองนะครับผมไม่พูดมากครับกระชากหลบบล็อกเกอร์ แค่นั้นแหละนะครับผมโอวอก็เอ็ดนะครับผมตีบวกมาเป็นเก้าสิบหกนะครับผม อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเท่าที่ผมเอามานะครับผมเป็นสิบนักเตะนะครับที่คิดว่า เล่นดีโคตรเก่งโคตรโกงนะครับผมผมก็ได้จากการศึกษามาเหมือนกันนะครับเรื่องของ ว่าเพื่อนๆเนี่ย ชอบตัวไหนมากที่สุดและตัวไหนเก่งที่สุดของงบน้อยต่างๆนะครับผมก็มารวมๆกันนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าใครชอบนะครับก็สามารถไปจัดกันได้ในแต่ละตัวที่ผมแนะนำคลิปแต่ละวันนะครับผมแล้วก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกัน คลิปหน้าครับผมจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรครับเรื่องของ อ่าต่อต่อเนี่ยผมจะลงทุกวันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับต่อต่อนะส่วนของ YouTube ก็ลงทุกวันเช่นกันนะครับถ้าไม่ลงวันไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งบอกอีกทีนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ